โอเคก็สวัสดีครับก็ผมชื่อชนาทิพย์นะครับแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องเลขยกกำลังกันนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในบทพื้นฐานนะครับของคณิตศาสตร์มัธยมศึกษาตอนต้นเนาะที่เราทุกคนจะต้องเรียนกันนะครับก็มาดูที่มาดูดีกว่าเนาะก็ก่อนอื่นเนี่ยขอเนี้ยมาพูดถึงโครงเนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะครับเราจะแบ่งเนื้อหาเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกคือเรื่องเลขยกกำลังนะครับแล้วก็ส่วนที่สองคือเรื่องกรณและส่วนสุดท้ายคือเรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนาะก็ เริ่มที่บทแรกกันนะครับก็คือเรื่องเลขยกกำลังเนาะก็ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตเกริ่นเอ่อเนื้อหา ในสมัยประถมที่เราเคยเรียนเนาะก็คือเรื่องการคูณนะครับถ้าสมมติผมพูดว่าผมต้องการหา m คูณ n เนี่ยมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่ามันก็คือการเอา m เนี่ยมาบวกกัน ซ้ำๆ n ตัวถูกไหมครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยอย่างเช่นสองคูณห้ามันก็คือการเอาสองเนี่ยมาบวกกันซ้ำๆห้าตัวถูกไหมครับเท่ากับสิบ อ่า การยกกำลังก็คล้ายๆกับการคูณนั่นแหละแต่ว่ามันเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเนี่ยบวกซ้ำๆเนี่ยให้เป็นการคูณกันซ้ำๆนะครับอ่ะการยกกำลังคือการดำเนินการทางคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับการคูณเลขเดิมซ้ำๆกันนะครับมาดูบทนิยามดีกว่านะครับก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนจริงนะครับแล้วก็ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยเราจะได้ว่าไอ้สัญลักษณ์ a ที่ห้อย n ไว้ข้างบนขวาเนี่ย ว่ามันก็คือการเอา a มาคูณกัน ซ้ำๆ n ตัว นะครับโดยที่ a คือฐานและ n คือเลขชี้กำลังนะครับเราจะอ่านในสัญลักษณ์นี้ว่า a ยกกำลัง n นั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นสองยกกำลังห้ามันคืออะไรมันคือการเอาสองมาคูณซ้ำๆกันห้าตัวเท่ากับสามสิบสองถูกไหมครับหรืออย่างลบสามยกกำลังสี่ก็คือการลบสามมาคูณกันซ้ำๆสี่ตัวลบสามคูณลบสามคูณลบสามคูณลบสามได้เท่าไหร่แปดสิบเอ็ดเนาะแล้วก็อย่าง หนึ่งจุดหนึ่ง ยกกำลังสามมันคือการเอา หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมาคูณกันซ้ำๆสามตัวเนาะก็เท่ากับ หนึ่งจุดสามสามหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะพวกนี้คือพวกตัวอย่างนะ ก็ต่อมาดูสมบัติสำคัญสำคัญของเรื่องเลขยกกำลังกันดีกว่านะครับสมบัติข้อที่หนึ่งเนาะให้ a เป็นจำนวนใดๆแล้วก็ mn เป็นจำนวนเอ่อเต็มบวกเนี่ยเราจะได้ว่า a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n เนาะ ถามว่าเอ่อที่มาของสูตรนี้คือยังไงนะก็คือว่าถ้าสมมติว่าผมมี a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เนี่ย มันก็คือการเอา a มาคูณกันซ้ำๆ m ตัว ถูกไหมครับแล้วก็เอาไอ้ก้อนนี้เนี่ยมาคูณกับก้อนของ a ที่คูณกันซ้ำๆอยู่ n ตัวเนาะ ซึ่งถ้าเรานับจำนวนตัวของ a ที่คูณกันมันก็จะเท่ากับการเอา a เนี่ย มาคูณกันซ้ำๆ m บวก n ตัวถูกไหมครับมันก็เลยเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n เนาะนี่ก็คือ เอ่อที่มาของสูตรเนาะก็มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับตัวอย่างเช่นสองยกกำลังสามคูณกับสองยกกำลังห้ามันก็เท่ากับสองยกกำลัง สามบวกห้าเท่ากับสองยกกำลังแปดเท่ากับสองร้อยห้าสิบหกเนาะก็เห็นว่าเลขฐานเหมือนกันเอามาคูณกันก็เลขชี้กำลังมาบวกกันได้เนาะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งสามยกกำลังห้าร้อยสี่สิบสามคูณกับสามยกกำลังสองพันยี่สิบเอ็ดมันก็เท่ากับสามยกกำลัง ห้าร้อยสี่สิบสามบวกกับสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับเท่ากับสามยกกำลังสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เป็นต้นเนาะก็ พวกนี้คือตัวอย่างเนาะ อ่ะมาดูสมบัติข้อต่อไปสมบัติข้อที่สองของเลขยกกำลังนะครับก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนใดและ mn เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเราจะได้ว่า a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เนี่ยมันก็จะเท่ากับ a กำลัง m ลบ n เนาะโดยที่ สมบัติข้อนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับสมบัติข้อแรกของเลขยกกำลังที่เราเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้เนาะก็คือว่าในกรณีที่เอามาคูณกันมันก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันแต่ถ้าในกรณีที่หารกันก็คือเอาเลขชี้กำลังมาลบกันเนาะถ้าเกิดสมมติว่าให้ผมอธิบายคร่าวๆเนาะอ่ะก็คือว่า a กำลัง m หาร a กำลัง n เนี่ยมันก็เท่ากับการเอา a มาคูณกันซ้ำๆ m ตัวถูกไหมครับ หารด้วย ก้อน a ที่คูณกันซ้ำๆอยู่ n ตัวถูกไหมครับ a มันก็จะตัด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 กันไปเรื่อยจนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหลือ a อยู่ จำนวน m ลบ n ตัวที่คูณกันอยู่มันก็เลยเท่ากับ a กำลัง m ลบ n เนาะนี่ก็คือคล้ายๆกับที่มาของสูตรเนาะตัวอย่างเช่นสองยกกำลังห้าหารด้วยสองยกกำลังสามเนี่ยมันก็เท่ากับสองยกกำลังห้าลบสามนะครับเท่ากับสองยกกำลังสองเท่ากับสี่เนาะก็คือเลขท้ายเหมือนกันเอามาหารกันก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันหรือตัวอย่างหนึ่งสามยกกำลังสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หารด้วยสามยกกำลังห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยมันก็คือเท่ากับสามยกกำลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ลบห้าร้อยสี่สิบสามเนาะเท่ากับสามยกกำลังสองพันยี่สิบเอ็ดอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้มันดูสมบัติข้อต่อไปสมบัติข้อที่สามนะครับก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนใดๆและ mn เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเราจะได้ว่า a ยกกำลัง m เอ่อทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ a ยกกำลัง mn เนาะก็ ถ้าให้ลองมองที่มาของสูตรเนาะก็คือว่าเรามี a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยมันก็คือการเอา a ยกกำลัง m เนี่ยมาคูณกัน ทั้งหมด n ตัวถูกไหมครับซึ่งเราก็ใช้สมบัติการ คูณกันแล้วได้ชี้กำลังมาบวกกันเนาะก็คือ a กำลัง m บวกกัน n ตัวถูกไหมครับซึ่งมันเลยเท่ากับ a กำลัง m คูณ n เนาะ อ่าก็คือบวกซ้ำๆก็คือการคูณนั่นเองเนาะตัวอย่างเช่นสองยกกำลังห้าทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยเราก็เอาห้ามาคูณสองเนาะก็เท่ากับสองยกกำลังสิบเท่ากับพันยี่สิบสี่หรืออีกตัวอย่างหนึ่งห้ายกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังหนึ่งก็คือห้ายกกำลังสามคูณหนึ่งเท่ากับห้ายกกำลังสามเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะก็เป็นสองตัวอย่างที่เราให้เห็นกันนะคร่าวๆ ทีนี้สมบัติข้อต่อไปสมบัติข้อที่สี่นะครับก็คือว่า ให้ ab เป็นจำนวนใดๆนะครับแล้วก็ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยเราจะได้ว่า a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n มันจะเท่ากับ a ยกกำลัง n คูณด้วย b ยกกำลัง n เนาะก็คือว่าเราสามารถจะแยกเอ่อ ไอ้ n เนี่ยสามารถที่จะกระจายเข้าไปในทุกพจน์ที่คูณกันในวงเล็บได้เนาะก็ตัวอย่างเช่นหกยกกำลังสาม หกคือสองคูณสามก็คือเอากระจายเอ่อเลขชี้กำลังสามเนี่ยเข้าไปในสองเข้าไปในสามมันก็เท่ากับสองยกกำลังสามคูณกับสามยกกำลังสามถูกไหมครับเท่ากับเอ่อสองร้อยสิบหกเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งสามยกกำลังสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คูณกับห้ายกกำลังสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะก็คือเลขเลขชี้กำลังเหมือนกันก็คือสามารถที่จะเอาเลขฐานเนี่ยมารวบคูณกันได้เนาะก็คือเท่ากับสิบห้ายกกำลังสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นคำตอบนะครับ สองตัวอย่างนี้เนาะอ่ะต่อมาสมบัติข้อที่ห้าของเลขกำลังเนาะก็คือคล้ายๆกับสมบัติข้อที่แล้วเนาะก็คือว่าให้ a b เป็นจำนวนใดๆโดยที่ b ไม่เท่ากับศูนย์เนาะแล้วก็ m เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเราจะได้ว่า a หาร b ทั้งหมดยกกำลัง n มันจะเท่ากับ a ยกกำลัง n หารด้วย b ยกกำลัง n เนาะก็คือสามารถจะกระจายไอ้เลขชี้กำลัง n เนี่ยไปในทุกทุกพจน์ข้างในวงเล็บที่เป็นคูณหรือมันหารอยู่ได้เนาะก็ตัวอย่างเช่นสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสี่มันก็คือสองกำลังสี่หารด้วยสามกำลังสี่เท่ากับสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ดถูกไหมครับ เออหรือเออหรืออีกตัวอย่างหนึ่งยี่สิบเจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันก็คือสามยกกำลังสามหารด้วยห้ายกกำลังสามซึ่งมันเท่ากับสามส่วนห้าทั้งหมดยกกำลังสามถูกไหมครับก็คือสามารถจะรวบข้างในแล้วก็เป็นเลขชี้ยกกำลังสามได้อย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้สมบัติข้อที่หกของเลขยกกำลังนะครับก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนใดๆเลยนะครับที่ไม่เท่ากับศูนย์เนาะ เราจะได้ว่า a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับก็คือว่าสมบัติข้อนี้เนี่ยก็คือว่าไม่ว่าเราจะเลือก a เป็นค่าใดก็ตามนะครับที่เราคิดออกเป็นจำนวนจริงใดๆก็ตามที่เราคิดออกเนี่ยที่ไม่ใช่กับศูนย์เนาะแล้วมายกกำลังศูนย์เนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งนะครับตัวอย่างเช่นหกสิบเก้ายกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง ห้าร้อยสี่สิบสามยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งหรือว่าหนึ่งยกกำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งหรือว่าสองร้อยล้านยกกำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งเนาะจะเป็นค่าอะไรแล้วแต่ที่ไม่เท่ากับศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งอยู่ดีเนาะเมื่อเรายกกำลังศูนย์ไปเนาะ ทีนี้สมบัติข้อที่เจ็ดของเอ่อเลขกำลังนะครับเป็นสมบัติข้อสุดท้ายเนาะก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนใดโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์และ m เป็นจำนวนเต็มบวกเราจะได้ว่า a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เนาะก็คือว่าถ้าเกิดเลขชี้กำลังติดลบเราก็สามารถจะย้ายเอ่อมันเป็นส่วนได้นะจากเศษเป็นส่วนนะครับซึ่งเทคเอ่อไอเดียคร่าวๆของที่มาของสูตรเนี่ยก็คือว่า เอ่อสมบัติข้อที่สองเราบอกว่าอะไรครับเราบอกว่า a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ถูกไหมครับซึ่งไอ้ถ้าเรามองเขาถ้าเรามองแบบกระจายกระจายเนี่ยเราจะพบว่ามันคือการเอา a มาคูณกัน m ตัวนะครับหารด้วย a มาคูณกันอีก n ตัวถูกไหมครับ ปรากฏว่าอะไรปรากฏว่า a มันจะสามารถ a ของเศษกับ a ของส่วนเนี่ยจะสามารถจะจับคู่แล้วก็ตัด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 กันได้ถูกไหมครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าสมมุติว่า m มีค่าน้อยกว่า n จะเกิดอะไรขึ้น m มีค่าน้อยกว่า n เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าตัวตัวเศษเนี่ยมันจะตัดตัดตัด a จะถูกตัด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 กับส่วนเนี่ยจนหายหมดเลยแล้วเราจะเหลือก้อน a อยู่ข้างล่างที่ส่วนนะครับถูกไหม ซึ่ง ทีนี้เนี่ย a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เนี่ยถ้า m มีค่าน้อยกว่า n x ชี้กำลังของ เอ่อ a ยกกำลัง m ลบ n เนี่ยจะติดลบถูกไหมครับ m ลบ n จะน้อยกว่าศูนย์ ซึ่งมัน imply ได้ว่ามันก็คือการที่ เรามีเอ่อ a จำนวนคูณกันหนึ่งก้อนเนี่ยอยู่ที่ส่วนถูกไหมครับมันก็คือความหมายเดียวกันเนาะเป็นคล้ายๆกับที่มาของที่มาของสูตรนะก็คือว่าอ่ะก็คือว่าพอเลขชี้กำลังติดลบเนี่ยหมายความว่า มันมีมันเป็นก้อนอยู่ที่ส่วนเนาะมันเป็นกองที่ส่วนนะที่คนคูณกันอยู่นะครับตัวอย่างเช่นสองยกกำลังลบเจ็ดนะครับเราก็สามารถจะเอ่อกลับเศษเป็นส่วนได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเลขชี้กำลังจากลบเป็นบวกนะว่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองยกกำลังเจ็ดเนาะหรือตัวอย่างหนึ่งหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบหกเนี่ยเราสามารถจะเอาเลขชี้กำลังเนี่ยให้เปลี่ยนจากลบเป็นบวกนะครับแล้วก็กลับส่วนเป็นเศษได้เนาะก็คือเท่ากับสองยกกำลังหกเท่ากับหกสิบสี่เนาะ มาดูหัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องกรณเนาะก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญเนาะก่อนที่จะมาเรื่องกรณเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องรากกันก่อนนะครับรากคืออะไรก็คือว่าให้ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับและ n มีค่ามากกว่าเท่ากับสองเป็นจำนวนนับเนาะ ถ้า a เท่ากับ b ยกกำลัง n แล้ว b คือรากที่ n ของ a นะครับ ฟังดูอาจจะงงนะมาดูตัวอย่างดีกว่าเนาะอย่างเช่น ลบสองคือรากที่สามของลบแปดเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเอาลบสองมายกกำลังสามมันจะเท่ากับลบแปดถูกไหมครับอ่าหรืออีกตัวอย่างหนึ่งห้าและลบห้าคือรากที่สองของยี่สิบห้าเพราะว่าถ้าเราห้ามายกกำลังสองมันจะเท่ากับยี่สิบห้าหรือว่าเราเอาลบห้ามายกกำลังสองมันก็จะเท่ากับยี่สิบห้าเหมือนกันเนาะเพราะงั้นเอ่อ เราเลยบอกว่าถ้า a มันเท่ากับ b ยกกำลัง n เนี่ย แปลว่า b คือรากที่ n ของ a เนาะอันนี้คือใช้เรียกกันอย่างนี้เนาะทีนี้อีกบทนิยามหนึ่งซึ่งก็คือเรื่องกรณนั่นเองนะครับก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนจริงที่มีรากที่ n อย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับกรณที่ n ของ a คือรากที่ n ที่มีเครื่องหมายเดียวกับ a นะครับแล้วก็จะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นขีดๆอย่างนี้นะครับแล้วข้างในคือ a นะครับแล้วที่ห้อยอยู่นี่คือ n เนาะ ก็คือถ้าเราลองดูตัวอย่างข้างบนเนาะตัวอย่างนี้สองตัวอย่างนี้เนาะลบสองคือรากที่สามของลบแปด แล้วลบสองเนี่ยก็คือกรณที่สามของลบแปดด้วยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันคือรากหนึ่งคือมันคือรากสองคือเครื่องหมายเดียวกันเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ตัวอย่างที่สองเนาะก็คือว่าห้าและลบห้าคือรากที่สองของยี่สิบห้าเนาะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราพูดในเชิงกรณเนี่ย ห้าเป็นกรณที่สองของยี่สิบห้าเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งคือห้าเป็นเครื่องหมายเดียวกับยี่สิบห้าและสองคือห้าเนี่ยเป็นรากที่สองของยี่สิบห้าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นลบห้าลบห้าไม่ใช่กรณของยี่สิบห้าไม่ใช่กรณที่สองของยี่สิบห้าเพราะอะไรเพราะคนละเครื่องหมายถูกปะอ่านี่ก็คือความต่างระหว่างกรณกับรากเนาะก็คือก็คือมันเหมือนกันแต่ว่ามันต่างที่เครื่องหมายนั่นเองเนาะเพราะงั้นเนี่ยเอ่อโดยส่วนมากแล้วนะครับเอ่อรากเนี่ยถ้าพูดถึงรากเนี่ยมันจะมีได้หนึ่งรากหรือสองรากนะครับในโดยส่วนใหญ่เนาะหรือแต่ว่าถ้าเป็นกรณเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแค่กรณเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูสมบัติของกรณกันดีกว่านะครับ สมบัติข้อที่หนึ่งเนาะก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนใดและ m เป็นจำนวนเต็มบวกครับ เราจะได้ว่า a ยกกำลังหนึ่งส่วน n เท่ากับ เอ่อกรณเอ่อที่ n ของ a เนาะ ก็ตัวอย่างเช่น ยี่สิบห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง มันก็คือกรณที่สองของ ยี่สิบห้า เท่ากับห้าถูกไหมครับ หรืออย่างลบแปดยกกำลังหนึ่งส่วนสามเนี่ยมันก็เท่ากับกรณที่สามของลบแปดเท่ากับลบสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือว่า อันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง เลขชี้กำลังหรือว่าเลขกำลังเนี่ยกับกรณเนาะอ่า ต่อมาสมบัติข้อที่สองนะครับของกรณก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนใดและ mn เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เราจะได้ว่า a ยกกำลัง m ส่วน n มันเท่ากับกรณที่ n ของ a ยกกำลัง m เนาะก็คือมาคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งเนาะแต่ทีนี้เนี่ยตัวเศษของเราเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งแต่เศษของเราเป็น m เนาะมันก็คือ มันก็เลยเท่ากับ a ยกกำลัง m แล้วก็ใส่เครื่องหมาย เอ่อกรณที่ n เข้าไปเนาะ ตัวอย่างเช่นยี่สิบห้ายกกำลังสามส่วนสองมันคืออะไรครับ มันก็คือ เอ่อกรณที่สองของยี่สิบห้ายกกำลังสามถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเราลองแก้ดูเราจะพบว่ามันจะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนาะอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งลบแปดทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสามเนาะมันก็คือกรณที่สามของลบแปดยกกำลังสองถูกป่ะฮะเท่ากับเอ่อกรณที่สามของหกสิบสี่เท่ากับสี่เนาะอ่ะลองไปหาได้เนาะ ทีนี้สมบัติข้อที่สามนะครับก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเราจะได้ว่า กรณที่ n ของ a ทั้งหมดยกกำลัง n มันจะเท่ากับ a นะครับก็คือ เหมือนกับว่าเรามี a ยกกำลังหนึ่งส่วน n แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง n มันก็คือเท่ากับ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n คูณ n เท่ากับ a ยกกำลังหนึ่งเนาะถูกป่ะฮะ อ่าก็คือความหมายประมาณนี้เนาะก็ตัวอย่างเช่นเอ่อ กรณที่สามของเก้าทั้งหมดยกกำลังสามก็เท่ากับเก้าถูกไหมฮะก็คือกรณกับเลขชี้กำลังก็ตัดกันหรืออย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็กรณที่กรณที่สองพันยี่สิบเอ็ดของสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะมันก็สามารถตัดสองพันยี่สิบเอ็ดออกกันได้แล้วก็จะเหลือสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถูกไหมครับอ่ะ สมบัติข้อที่สี่นะครับสมบัติข้อที่สี่บอกว่าให้ a b เป็นจำนวนใดและ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเราจะได้ว่ากรณที่ n ของ a คูณกับกรณที่ n ของ b จะเท่ากับกรณที่ n ของ a คูณ b นะครับก็คือเราสามารถจะกระจายเอ่อ เขาเรียกว่าสามารถรวบอ่ะรวบเลขรวบเอ่อเลขกรณได้เนาะแล้วก็ a b อยู่ข้างในอย่างนี้ นะครับ ตัวอย่างเช่นกรณที่หกสิบเก้าของสิบหกคูณกับกรณที่หกสิบเก้าของเจ็ดมันก็คือสามารถจะรวบสิบหกกับเจ็ดไว้ด้วยกันได้เนาะเมื่อเลขกรณตรงนี้เป็นเลขเดียวกัน นะครับก็คือเลขหกสิบเก้าเนาะอย่างกรณีนี้ หรือตัวอย่างหนึ่งก็ กรณที่สามของหกคูณกับกรณที่สามของสามสิบหกก็สามารถจะมารวบหกกับสามสิบหกได้แล้วทีนี้มันก็บังเอิญแก้ออกได้เท่ากับหกพอดีเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของมันเนาะ โอเค ทีนี้สมบัติข้อที่ห้านะครับของเลขกรณก็คือว่าให้ a b เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยเราจะได้ว่ากรณที่ n ของ a หารด้วยกรณที่ n ของ b จะเท่ากับกรณที่ n ของ a หาร b คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยเนาะสามารถรวบได้เนาะ ตัวอย่างเช่นกรณที่สี่ของสามสิบสองหารด้วยกรณที่สี่ของสองมันก็เท่ากับกรณที่สี่ของสามสิบสองหารสองเท่ากับกรณที่สี่ของสิบหกเท่ากับสองถูกไหมครับก็คือสามารถจะเอ่อรวบแล้วก็หารแล้วก็เสร็จสับได้สองเป็นคำตอบสุดท้ายเนาะหรืออย่างกรณที่สามของยี่สิบเจ็ดเนี่ยถ้าเราสมมติว่าเราอยากลองเราไม่เราไม่แก้เท่ากับสามเลยเราอยากลองนะครับเราก็สามารถจะสามารถจะ imply ว่ายี่สิบเจ็ดเท่ากับสองร้อยสิบหกหารแปดแล้วก็ลองแก้แก้แก้ไปแก้แก้มาแล้วก็ได้ว่ามันเท่ากับสามเป็นคำตอบสุดท้ายเนาะอ่านี่ก็คือสมบัติข้อที่ห้าเนาะเป็นตัวอย่างเนาะ สมบัติข้อที่หกนะครับก็คือว่าให้ a เป็นจำนวนใดๆและ mn เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเราจะได้ว่า กรณที่ m ของกรณที่ n ของ a นะครับมันเท่ากับกรณที่ m คูณ n ของ a นะครับ ก็คือว่ามันเป็นข้างในแล้วก็ซ้อนข้างในอีกทีอ่ะมันก็คือการเอามาคูณกันเลยนะการเอาเลขกรณเนี่ยมาคูณกันเลยเนาะ ตัวอย่างเช่น เอ่อ ตัวอย่างนี้นะครับก็คือว่า กรณที่สามของกรณที่สอง หกสิบสี่เนาะมันก็จะเท่ากับ เอ่อกรณที่สามคูณสองของหกสิบสี่เท่ากับกรณที่หกของหกสิบสี่เท่ากับสองหรือตัวอย่างหนึ่งก็ อันนี้ก็ลองทำดูเนาะก็เอ่อกรณที่สี่ของกรณที่สองของลบสามยกกำลังแปดเนี่ยมันก็เท่ากับกรณที่แปดของลบสามยกกำลังแปดทีนี้เนี่ยลบสามยกกำลังแปด เป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบ กรณที่กรณที่ เอ่อลบสามยกกำลังแปดเนี่ยมันจะเป็นจำนวนบวกถูกไหมครับเพราะว่าลบคูณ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 ลบไปเรื่อยๆคู่ตัวเนี่ยมันจะได้ว่าสุดท้ายเป็นบวกถูกไหมครับคำตอบก็เลยเป็นสามไม่ใช่ลบสามเนาะ ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเพราะสมบัติของกรณคือจะต้องเป็นเครื่องหมายเดียวกันเนาะเครื่องหมายเดียวกันระหว่างตัวกรณกับตัวตัวที่เราจะทำการทำการที่จะหากรณอ่ะต้องเป็นเครื่องหมายเดียวกันเนาะ คำตอบเลยคือสามนะครับอ่า ทำให้เรามาถึงสมบัติข้อต่อมานะครับสมบัติข้อที่เจ็ดครับสมบัติข้อที่เจ็ดก็คือให้ a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเราจะได้ว่ากรณที่ n ของ a ยกกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ a เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มคี่ส่วนกรณที่ n ของ a ยกกำลัง n จะเท่ากับ absolute ของ a เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มคู่ นะครับ ก็ ถามว่า ทำไมถึงต้องใส่ absolute ตอนมันเป็นคู่เนาะเพราะอะไรเพราะอย่างตัวอย่างที่เราเห็นเมื่อสมบัติข้อที่แล้วเนาะก็คือว่าเอ่ออย่างเอ่อกรณที่แปดของลบสามทั้งหมดยกกำลังแปดเนี่ย ลบสามยกกำลังแปดมันเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วถูกไหมครับไอ้ลบสามยกกำลังแปดเป็นจำนวนเต็มบวก แต่ทีนี้ลบสามเป็นจำนวนเต็มลบ ถูกไหมครับ ทีนี้พอพอมันถอดออกมาเนี่ยมันต้องได้มันต้องได้เป็นจำนวนบวกถูกไหมครับมันเลยต้องใส่ absolute เข้าไป เนาะ เพราะอะไรครับเพราะถ้าเราไม่ใส่ absolute เนี่ย ถ้าเราไม่ใส่ absolute นะก็คือถ้าเป็นเอ่อถ้าถ้าแบบแบบแบบผิดเนาะ เราตอบลบสามอย่างเงี้ยเลยอ่ะไม่ได้เพราะอะไรเพราะลบสามยกกำลังแปดเป็นจำนวนบวกอะไรสักอย่างเนาะผมก็อันนี้ก็ไปคิดเองนะว่าเป็นจำนวนบวกอะไรสักอย่าง แต่ว่าลบสามเป็นจำนวนลบ ถูกไหมครับคนละเครื่องหมายไม่ตรงตามนิยามของเราเนาะ ตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราให้เห็นแล้วเนาะก็คือว่ากรณที่ห้าของลบห้ายกกำลังห้าก็เท่ากับลบห้าเนาะทีนี้เลขกรณนี้เป็นห้าเป็นจำนวนคี่เราก็ไม่ต้องใส่แอบได้เนาะทำไมมึงไม่ต้องใส่แอบก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ยกกำลังเลขคี่เนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นเครื่องหมายนั้นนะถ้าบวกยกกำลังเลขคี่ก็กลายเป็นบวกลบยกกำลังเลขคี่ก็กลายเป็นลบถูกไหมฮะลบสองยกกำลังห้ามันเท่ากับลบสามสิบสองมันเป็นจำนวนลบเนาะ หรืออย่างอ่ะข้อนี้ก็คล้ายๆกับข้อนี้เลยที่มึงทำมันมาเนาะก็คือว่ากรณที่แปดของลบแปดยกกำลังแปดเนี่ยมันก็เท่ากับ absolute ของลบแปดเท่ากับแปด อย่างนี้นะครับอ่านี่ก็คือสมบัติข้อสุดท้ายของกรณนั่นเองเนาะ ครับก็เอ่อเราจะมาอยู่กันที่บทสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับบทสุดท้ายของเรื่องเลขกำลังเนาะและกรณ โอเคเรื่องนี้ก็จะสั้นๆเนาะก็ บทนิยามก็คือว่าการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์คืออะไรก็คือการเขียนตัวเลขนะครับผมใช้ตัวแปรว่าตัวเลข x เนาะให้อยู่ในรูปจำนวนจริงคูณกับเลขยกกำลังฐานสิบนะครับและเลขชี้กำลังของ a เลขสิบเนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะครับซึ่งเราสามารถเขียนในรูปสมการได้เป็น x เท่ากับ a คูณกับสิบยกกำลัง n เนาะโดยที่ a ของเราจะต้องมีค่าอยู่เอ่อมากกว่าเท่ากับหนึ่งแต่ว่าน้อยกว่าสิบนะครับ ซึ่งไอการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์มากนะครับถ้าเราไปเรียนอย่างเช่นพวกวิชาฟิสิกส์พวกวิชาเคมีพวกนี้ที่ต้องใช้การคำนวณนะครับเราจะการที่เราเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเรื่องหน่วย หรือว่าเรื่องการทำให้มันสะดวกขึ้นในเวลาที่เราตัดเลขอะไรพวกนี้นะครับอ่าตัวอย่างเช่น สองห้าหกสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับสองห้าหกสี่ศูนย์ศูนย์เนี่ย มันคือ การเอาเอ่อ สองจุดห้าหกสี่ คูณกับสิบยกกำลังห้า นะครับอันนี้คือการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนาะก็คือ สองจุดห้าหกสี่ คูณสิบยกกำลังห้า ก็สอดคล้องกับเงื่อนไขนะก็คือว่า สองจุดห้าหกสี่ เนี่ยอยู่ระหว่าง เอ่อเท่าไหร่อยู่ระหว่างหนึ่งกับสิบเนาะก็คือว่ามากกว่าเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบเนาะแล้วก็สิบยกกำลังห้าอ่าเลขชี้กำลังก็เป็นจำนวนเต็มก็ถือว่าผ่านนะครับหรือตัวอย่างหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สองหนึ่ง เนาะ มันก็คืออะไร มันก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด หารด้วยเอ่อสิบยกกำลังเจ็ดนะครับซึ่งถ้าเราลองเอ่อจัดรูปไปจัดรูปมาเนี่ยเราจะพบว่ามันจะเท่ากับ สองจุดศูนย์สองหนึ่ง คูณกับสิบยกกำลังลบสี่นะครับนี่ก็คือเอ่อ หลักการนะครับของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนาะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเท่านี้นะครับก็คือว่าเป็นบทเราก็ได้ความรู้เรื่องเลขกำลังนะครับแล้วก็เรื่องกรณเรื่องรากแล้วก็เรื่องการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับก็เอ่อสวัสดีครับ